สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นคลิป random เนาะเป็น random นะคะว่า คุณกับเขานะคะครั้งล่าสุดเนี่ยที่ได้คุยกันหรือว่าได้เจอกันเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าเป็นยังไงได้บ้างนะคะขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะครั้งล่าสุดที่คุณกับเขาได้พูดได้คุยกันหรือว่าได้เจอกันได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ครั้งล่าสุดที่ได้พูดได้คุยกันน่ะตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงขอดูพลังงานของคุณปัจจุบันนี้ พลังงานของคุณในปัจจุบันนี้ดูนิ่งมากนะดูแบบว่า เขาเรียกอะไรนิ่งแล้วก็ โฟกัสกับสิ่งที่ต้องดูแลสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบนะคะคุณอาจจะมีลูกมีงานนะคะที่จะต้องดูแลหรือว่ารับผิดชอบรวมถึงเพื่อนร่วมงานที่จะต้องให้ความช่วยเหลือหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารนะคะ ดูเหมือนคุณจะอยู่ในที่ทำงานที่แบบว่ามันค่อนข้าง traffic เนาะมีโน่นมีนี่เข้ามาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็แต่มองว่าตัวคุณอะน่าจะนะคะ จะต้องโฟกัสอยู่ในจุดนี้แล้วก็ดูพลังงานนิ่งๆดูสบายๆนะคะแต่ว่าความสบายๆตรงนี้เนี่ยแอบแฝงไปด้วย การดูแลการรักษาการให้ความรับผิดชอบนะคะการเป็น provider อย่างนี้ก็ได้หรือว่าคุณเป็นที่ปรึกษาในที่ทำงานนี้ก็ได้นะคะบางคนเป็น QA เป็น team leader อะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีคนพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะเพื่อขอความช่วยเหลือหรือว่าขอคำปรึกษานะคะคราวนี้มาดูตัวเขากันได้บ้างนะคะว่าเขาเป็นยังไงได้บ้างนะ คนคนนี้ที่คุณมาถามถึงตัวเขามีพลังงานยังไงได้บ้างตัวคุณเป็นธาตุดินธาตุไฟนะคะเป็นได้ทั้งสองธาตุนะหรืออาจจะเป็นธาตุอื่นๆก็ได้นะคะแต่อันนี้อาจจะโดดเด่นในช่วงพลังงานของคุณในตอนนี้หรือว่าเป็นชาร์ตเกิดก็ได้นะ ดูเขาสิคะว่าเขามีพลังงานว้าวพลังงานของเขาแซซี่นะพลังงานของเขาเป็น Queen of Wands นะคะหรือว่าเป็น ราศีธนูนะที่มองเห็นนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมค่ะเขาเป็นยังไง ว้าว พลังงานเขาเนี่ยภายนอกดูเหมือนเป็นคนที่ ไม่ คอมมิต ไม่ยึดติดแต่ว่าลึกๆในใจเนี่ยยึดติดนะ ยึดติดกับความรู้สึกกับใครบางคนนะคะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกความรัก เรื่องของอารมณ์นี่แหละแล้วก็เวลาที่เขารักใครอ่ะเขาจะไม่แสดงออกแต่ว่าเขาจะแสดงออกด้วยการ flirt อะไรอย่างเงี้ยการจีบการพูดเล่นการดูฟังดูแล้วไม่ค่อย commitment เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าใจจริงๆแล้วเนี่ย commit นะคะพลังงานสลับฝั่งกันได้นะคุณกับเขานะคะตัวเขาธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินตัวคุณธาตุไฟธาตุดินนะคะหรือสลับกันได้อย่างที่บอกนะ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่า พูดคุยกันครั้งสุดท้าย หรือเจอกันครั้งสุดท้าย ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เจอกันครั้งสุดท้าย คุยกันครั้งสุดท้าย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ทำไมเขารู้สึกโดนปฏิเสธอะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าการที่คุณปฏิเสธ หรือว่าสิ่งที่โดนปฏิเสธเนี่ย หรือเขาจำเป็นที่จะต้องปฏิเสธคุณหรือเปล่า ปฏิเสธเพราะตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าปฏิเสธเพราะคุณ รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอ เขามามาหายหาย เขาทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวบ่อยๆ แบบนั้นหรือเปล่านะคะ มันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณอะ เบื่อในความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่อยากไปต่อแล้ว เพราะมองไม่เห็นโอกาสหรือว่าไม่ได้เห็นอะไรที่มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์ เดิน2ก้าวถอยหลัง3ก้าวอะไรแบบนี้ในความสัมพันธ์เนาะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ โอ้จริงๆแล้วเขาอยากจริงจังนะ อยากเริ่มต้น อยากให้คอมมิตเมนต์นั่นแหละนะคะ ให้ยังไงอีก แต่ว่าเขาก็คงไม่จัดแจงหรอก เขาจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามที่จักรวาล Destiny จัดสรรมานะคะอ่ะ เห็นกันล่าสุดเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ โอ้เขารักคุณเหมือนเดิม เขารู้ได้ว่าตัวเขาในความรักหรือความรู้สึกที่มีให้กับคุณอ่ะ มันก็ยังอยู่ตรงนั้น แล้วถ้ายิ่งคุณยังมีใจให้เขา หรือว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณตัดเขาไม่ขาดเนี่ย ความรู้สึกเขาก็แน่ชัดได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆที่ตรงกันอยู่ ยังเป็นความรู้สึกเดิมๆที่มีต่อกัน เป็นความรู้สึกที่เป็นความผูกพัน อ่อนโยน ลึกซึ้งในนั้นนะคะ ถามว่าเขาอะ พูดกับคุณคุยกับคุณหรือว่าเจอคุณครั้งล่าสุดเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปมากในเรื่องของอะไรบางอย่าง ความคิดการเติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าการแต่งกาย การแต่งตัวบุคลิกภาพนี้ก็ได้นะ คุณดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ยิ่งถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะคะ เขามองว่าแต่ก่อนอ่ะ คุณอาจจะแบบแต่งตัวหรือว่านิสัยหรือว่าบุคลิกของคุณดูเป็นเด็ก ดูเป็นเด็กผู้หญิง ดูเป็นสาวๆอะไรเงี้ย แต่ณตอนนี้ที่เขาเห็นหรือว่าครั้งล่าสุดที่เขาเห็นคุณหรือว่าคุยกับคุณอ่ะ เขามีความรู้สึกได้ว่าคุณเปลี่ยนไปเยอะมาก คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเป็นแม่คน พร้อมที่จะ settle down พร้อมที่จะรอให้ ชายหนุ่มมาสวมแหวนให้แต่งงานไปเป็นแม่ไปเป็นคนดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งดูแลเขาอ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า ถึงบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้ความ commitment กับคุณนั่นแหละ พอเห็นคุณแล้วในรอบนี้นะคะ คุณพร้อมที่จะรับภาระแบกภาระพร้อมที่จะก้าวข้ามอุปสรรค คุณมองว่าอุปสรรคหรือว่าปัญหาในชีวิตเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติ จะวิ่งหนีทำไม เจอก็เจอ ทำได้ก็ทำได้ ทำไม่ได้ก็คือต้องปล่อยผ่านก็แค่นั้นนะคะ คุณดูปลงมาก ในสายตาเขาคุณดูปลงมากนะคะ คุณไม่อยากจะแบกรับความรู้สึกอะไรอีกแล้ว ยกเว้นภาระที่มันจะต้องมี เช่น ถ้าจะต้องมีครอบครัวหรือมีลูก คุณก็พร้อมที่จะแบกภาระในการดูแล ภาระในการเลี้ยงดู ค่าใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งภาระในครอบครัว ค่าใช้จ่ายในบ้าน คุณพร้อมที่จะดูแลแบบนั้นนะคะ ตัวเขาอยากให้โอกาสนี้เกิดขึ้นจริงนะ พูดง่ายๆที่เขาเห็นคุณหรือว่าเจอคุณแล้วเนี่ย เขามองว่ามันเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสทอง มันเป็นเหมือนโอกาสสุดท้ายที่เขาอยากจะคว้าเอาไว้เลยนะ นั่นไง คือเขา มองแล้วเขาแบบมองคุณ เขารู้สึกว่ารอบนี้เขามองคุณได้ทะลุปรุโปร่งมากขึ้น เขามองเห็นว่านี่แหละคือความเป็นจริง มันไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณอยากได้คุณก็พูดว่าคุณอยากได้ คุณคิดถึงคุณก็พูดว่าคิดถึง คุณไม่ต้องการคุณไม่แคร์คุณก็พูดนะคะ คุณก็พูดตรงไปตรงมา ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองยังไง คนที่คุณจะสนใจหรือโฟกัสเนี่ย ต้องเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนที่คุณรักเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เขามองนะคะ ซึ่งมันดีนะ คนเรามันไม่สามารถที่จะไปโฟกัสหรือไปแคร์ใคร ทั้งโลกใบนี้ได้หรอก โอเค มนุษย์เป็นสัตว์สังคม แต่ว่าสังคมจริงๆที่มนุษย์หรือว่าตัวเราเองต้องการจริงๆอ่ะ ก็คือสังคมเล็กๆก็คือบ้าน บ้านแล้วก็คนในครอบครัว มัน ถ้าคนเราไม่มีสังคมหรือว่ามีคนในครอบครัว คนเราก็จะเป็นสังคมที่โดดเดี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณโฟกัสในจุดเล็กๆ แต่เป็นจุดที่ quality แล้วก็ qualify กับคุณน่ะ ตัวเขามองว่ามันเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้ว คุณคิดได้ตรงแล้ว logic คุณถูกต้องนะคะ ตรรกะคุณมันได้ <laughs> อะไรประมาณนั้น ตรรกะคุณมันใช่อ่ะ มันโดนใจนะ แล้วเป็นโอกาสทองที่เขาแบบอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ นั่นไง อยากให้เกิดขึ้นจริงๆนะ คนคนนี้จะ เดินหน้าง้อขอคืนดี หรือว่าง้อคุณในความสัมพันธ์มากขึ้น อะไรที่เขาไม่เคยทำอะไรที่เขาเคยข้ามผ่านหรือว่าไม่เคยบอกคุณในเรื่องราวของความรู้สึก คนคนนี้จะพูดมากขึ้นนะคะ เพราะพลังงานของเขายังเป็นพลังงานของคนที่อมพนามกับสิ่งที่ตัวเองคิด สิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่แสดงออกในบทบาทของความเป็นคนที่เจ้าชู้หรือว่าไม่ผูกมัด แต่จริงๆแล้วเนี่ยใจอยากผูกมัดกับคุณแทบตาย ไม่รู้จะเล่นตัวไปทำไมเนาะเขาเริ่มเห็นคุณนั่นแหละ เขาก็เลยจะปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเขานะคะ ให้ดูเป็นคนตรงไปตรงมามากขึ้นเหมือนที่คุณเป็น เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขามีการที่อยาก มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ mindset หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในบุคลิกภาพของเขา พูดมากขึ้น แสดงพูดมากขึ้น แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกมากขึ้น ไม่ใช่แค่ทาง physical อย่างเดียว ไม่ใช่แค่แต่งตัวดีแล้วจะมีคนมารุมรักไม่ใช่ การแต่งตัวดีแล้วจะเป็นคนที่จะเป็นที่รักได้คือ คุณก็ต้องแสดงออกถึงความรักความรู้สึกด้วยนะคะ หรือว่าพูด หรือว่า อันนี้เฉพาะกับคนรักนะ หมายถึงว่า ถ้าเป็นคนรักอยากเป็นคนรักที่ดีอ่ะ มันไม่ใช่แค่จะมาเล่นๆ แต่ว่าต้องเวลาที่จะต้องใช้คำพูดก็ต้องเป็นคำพูดที่หนักแน่น เป็นคำพูดที่แสดงออกอย่างเปิดเผย ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ เขาอาจจะต้องปรับบุคลิกบางอย่างให้มันสอดคล้องแล้วก็balance กัน โอเคเหรอเขาอาจจะเป็นคนที่รักจริงนะ แต่ว่าบางพฤติกรรมเขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนขี้เล่นเกินไปหรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะว่า เป็น Queen of Pentacles ยังไม่ได้ถามนะ แต่ไพ่ขึ้นมาเป็น Queen of Pentacles เดี๋ยวดูซิว่าใครคือ Queen of Pentacles บทบาท ความนิ่งความสุขุมนุ่มลึกของคุณอะหรือการที่คุณเป็นฝ่ายที่ตั้งรับ แต่ว่าตั้งรับได้ แม่นยำ ได้ตรงเป้าเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า คุณนี่แหละคือคนที่ complete แหละ คนที่เขาตามหามานานมันเขาอาจจะเคยคิดว่าคนอื่นเนี่ยดีกว่าคุณนะคะ มี potential มากกว่าคุณ แต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ไปเจออะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ แล้วก็สุดท้ายเหมือนเขาก็ คุณนี่แหละ <laughs> ที่นั่งนิ่งๆ ไม่ได้วิ่งตามเขาเนี่ย คือคนที่ได้ใจเขาไปนะ เพราะว่าในทุกๆความรู้สึกที่เขาไปเจอหรือว่าอะไรก็ช่างนะคะ ไม่มีอะไร compare กับคุณได้เลย nothing to be compare ต่อให้เขารู้สึกว่าเขาจะเอาคนนั้นคนนี้มาเปรียบเทียบกับคุณ แต่ว่าพลังงานคุณมันโดดเด่น พลังงานคุณเป็น The Empress อะเออ ใครมันจะสู้ The Empress ได้ Queen ทั้งสี่ยังสู้ไม่ได้เลย Queen ทั้งสี่รวมกันถึงจะได้ The Empress นะ เพราะว่า The Empress ได้ทุก element นะคะ การเป็นแม่คนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องอดทนอะอดทน provide เสียสละนะคะ มีความรัก มีความจริงใจ มันต้องมาทุกอย่าง รวมถึงการที่มีแบบ motivation ในการที่จะเลี้ยงดูลูกให้เติบโตเนี่ย คือการที่คุณเป็น The Empress ตรงนี้เนี่ย Queen ไหนๆก็เอาคุณไม่อยู่อ่ะ ต้องรวมกันมาสี่ Queen ถึงมันจะเปรียบเทียบกับคุณได้ อันนี้ไม่ได้ยกยอปอปันนะ แต่คิดว่าคุณน่าจะมีพลังงานบางอย่างที่เขารู้สึกได้ว่า คุณนี่แหละคือคนที่จะเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกของเขาได้นะคะ ซึ่งพลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ย มองเห็นว่ามัน happy มันสุขที่สุดแล้วไพ่ The Sun เกิดขึ้นอะคือใครจะทำให้ ใครจะสุขเท่า The Sun ไม่มีอีกแล้วนะคะอ่ะ Ten of Cups ก็ได้อ่ะ Ten of Cups หรือ The Sun อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณเป็นเหมือน The Sun เป็นความสุขที่เป็นเหมือนแสงสว่างด้วยอ่ะ มันไม่ใช่ความสุขที่ไปวันๆแต่เป็นความสุขที่มันมีแบบ รู้สึกว่ามันเกิดสิ่งใหม่ๆ เกิด opportunity ใหม่ๆ สร้าง motivation นะคะ สร้างความรู้สึกที่เขาอยากจะ พาชีวิตเดินก้าวต่อไปข้างหน้าอะไรประมาณนั้น เอามาดูความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ ของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ ความคาดหวังในความสัมพันธ์ของเขาที่มีกับคุณ คืออะไรคะ การ connect กันในเรื่องของจิตวิญญาณ การ move on เขาก็ยังคาดหวังว่าคุณจะอ่านใจเขาได้นะ คุณเป็นหมอดูหรือเปล่า คุณอ่านไพ่ได้หรือเปล่านะคะ เขาเลยคาดหวังว่าคุณน่าจะอ่านใจเขาได้ เพราะคนคนนี้เก้อเขินในการที่จะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก แต่เขาไม่เขินที่จะจีบหรือจะพูด หยอดเล็กหยอดน้อย แต่ว่าพอพูดเรื่องของความรู้สึกแล้วนะตัวเขาค่อนข้างที่จะเขินนะไม่กล้าแสดงออกนะคะ เนี่ยคือเขาถามว่า ความคาดหวังในความสัมพันธ์เขาคิดอะไรในเรื่องนี้เขาคิดว่าเขาขอให้คุณเข้าใจอ่ะคุณเก็ตเขาในสิ่งที่เขาพยายามที่จะบอกคุณหรือแสดงออกนะเพราะว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นเขาอยาก move on อยากไปข้างหน้ากับคุณ ถ้าเขายังมีใครที่อยู่ข้างหลัง หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่เขายังตะขิดตะขวางใจว่าจะเลิกหรือไม่เลิกหรือจะว่า จะ move ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีไหมเนี่ย มองดูว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มแล้วนะคะ ในการที่ได้เห็นคุณหรือพูดกับคุณได้เจอคุณเนี่ยมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เขาอยากเริ่มต้นด้วย เขาคิดมาดีแหละ เขาทบทวนกับตัวเอง เขาทบทวนไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกอย่างเดียว เขาดู logic ด้วย มองความเป็นไปได้ด้วย มองหาโอกาสด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็มองหาหนทางที่มันเป็นไปได้ มองหาโอกาสที่มันแบบ มันเป็นทางเลือกให้คุณกับเขาได้ไปข้างหน้ากันได้ เป็นข้ออ้างที่จะไปข้างหน้ากันได้อะแต่ไม่คิดว่าเขาจะไปหยอกล้อเล่นกับใครอีกแล้วนะคะ เพราะว่า คุณนี่แหละคือคนที่ fulfill แล้วเติมเต็มแล้วนะคะ เขาอาจจะเคยผ่านอะไรมามากมายไปคบคนนั้นไปจำเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย คนที่นั่งนิ่งๆ คือคนที่ได้ใจ คุณคือคนที่ได้ใจเขา คุณดูนิ่งมากนะ นิ่งแต่ก็มีพลังงานของความ nurturing อยู่ตรงนั้นนะคะ มันเป็นอะไรที่ healing เนาะ เยียวยา รักษา อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคนที่เขาแบบ ไปสนุกข้างนอกอะแต่ว่าท้ายที่สุดก็หมดพลังงาน หรือเกิดบาดแผลก็วิ่งมาหาคุณ คุณเป็นคนที่คอยดูแลแล้วก็ healing เยียวยาแบบนั้นนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขามองเห็นว่าคุณเป็นของตายนะ เพราะว่าตัวคุณเองก็มี boundary มีความเป็นตัวตนของตัวเองค่อนข้างสูงเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะมาเล่นๆหยอกๆแล้วคุณจะยอมนะคะ เขาถึงคาดหวังไงว่า ขอให้คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาพยายามแสดงออกได้ไหม เพราะว่าเขาอาจจะเก้อเขินในการที่จะแสดงออกก็ได้นะ อ่ะคราวนี้มาดูแนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันดีกว่านะคะ ว่าจะมีแนวโน้มมีทิศทางอะไรที่จะไปต่อกันได้ไหมคะ มันจะมีการพูดคุยหรือว่ามีการสื่อสารกันมากขึ้น ตัวเขาจะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้สมดุลกับคุณหรือว่าให้ได้มีโอกาสต่อรองหรือ มีการประนีประนอมกันมากขึ้น อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจ แต่ว่าอยากเห็นโอกาสก่อนว่าจะเป็นไปได้ไหม แต่มองว่าคุณกับเขาเนี่ยยังตัดกันไม่ขาดหรือว่ายังไปกันไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้น เพราะพลังงานดูเหมือนกับว่ามันใช้เวลา แล้วก็ใช้เวลามาสักพักใหญ่ ๆ แล้ว บางคน3 ปี 4 ปีนะคะ บางคนก็ เป็นปีในการที่ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ จีบกันไปจีบกันมา off off on on อะไรเงี้ย แต่ก็ตัดกันไม่ได้สักทีนะคะ ตัดขาดกันไม่ได้ จนคุณมีการเปลี่ยนแปลง คุณมีการ transform ในชีวิต จนทำให้เขามองเห็นคุณในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ไปเร็วอย่างที่คุณคาดหวัง หรือว่าไม่ได้ไปเร็วอย่างที่ มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ทั่วไปอะแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาทำความรู้จัก รู้จัก nature ของกันและกัน รู้จักสิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ในใจอะไรเงี้ย มันจะมีการที่จะแบบทำมันจะมีช่วงที่จะทำให้เกิดความสับสนอีก แต่มันก็จะไปกันเรื่อยๆ เป็นความสับสนที่เป็นหนึ่งใน process ของการ มีความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ ก็มองดูว่าเขาจะไม่ได้ปล่อยคุณไปไหน ถ้าคุณนิ่งๆ เขาก็จะยิ่งดีใจแล้วว่าคุณยังนิ่งอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเองก็อาจจะยังไม่ได้พร้อม100%ที่จะตัดสินใจหรือว่าจะขอคุณเป็นแฟนหรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่จะผูกมัดเลย แต่ว่าแน่นอนล่ะ เขามองเห็น potential ในตัวคุณนะอ่ะ ขออีก2ใบสุดท้ายนะคะ ให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ขอ2ใบสุดท้ายกับความสัมพันธ์นี้ อ่ะ King กับ Queen เขารู้ว่าคุณเองก็คิดใช่ไหม คุณเองก็คิดแผนการเดียวกันกับเขา นั่นแหละ มันก็วนกลับไปว่าเขาขอให้คุณรู้ว่า เขาคิดยังไง สิ่งที่เขาแสดงออกบางครั้งมันอาจจะ ทำเพราะแก้เขิน แต่จริงๆแล้วใจหนึ่งอยากพูดความรู้สึกจะตายอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ แต่ขอให้คุณเข้าใจเขาเถอะอะไรประมาณนี้ยิ่งถ้าคุณแบบดูดวงได้หรือว่าคุณมีเซนส์ ที่เกี่ยวกับเขาเซนส์แรงๆเนี่ยเขาก็อยากให้คุณนะเข้าใจนะคะโดยที่เขาไม่ต้องพูดได้ไหมเขาจะได้ไม่ต้องแบบเขินแรงกว่านี้นะอ่ะคราวนี้มาดูคำพูดที่เขาอยากจะพูดถึงคุณหรือว่าอยากจะฝากบอกกับคุณกันดีกว่านะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้คะ Detachment I had to let this go so I could clear my mind นะคะเขาอาจจะต้องปล่อยอะไรบางอย่าง หรือปล่อยช่วงเวลานี้ให้มันผ่านไปก่อน เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะได้เคลียร์ใจ เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ space นะคะ ว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตนะ อย่างที่บอกคือบางทีเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ในตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค้างคา หรือยังไม่จบสนิทกับคนเก่า หรือว่าคนที่เขาไปมีความสัมพันธ์ด้วย ตอนนี้เขาก็เลยมันอาจจะ blank space นะคะ ไม่ให้มีใครเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเขา เพื่อที่ให้เขามีโอกาสได้คิดได้ทบทวนแล้วก็ตัดสินใจ อ่ะส่วนหนึ่งก็เป็นอีโก้ของเขานี่แหละที่เขาอาจจะยังไม่ได้อยากให้ใครนะคะเข้ามาลุกล้ำในส่วนความเป็นส่วนตัวของเขา หรือว่าความเป็นอิสระเพราะถ้ายิ่งเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่แบบเรียกว่ามัน toxic อะตัวเขาเองก็อยากจะเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ไม่อยากให้ใครมีอิทธิพลในความรู้สึกของเขาอีกต่อไปแล้ว guilty เห็นไหมต่อให้เขามีอีโก้แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าเขาผิดยังไงนะคะกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขอปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกก่อนได้ไหมก่อนที่จะมาวิ่งไล่ตามหรือว่ามาทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังกับคุณนะคะ damage เห็นไหมพอเขาพูดถึงความรู้สึกที่เขาสำนึกผิดที่มีกับคุณอะตัวเขาเองเขาก็นึกได้นะว่าตัวเขาทำอะไรลงไปบ้างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันขาดวิ่นนะคะหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแหว่งมัน ไม่คงเดิมอะไม่ดีอะ การที่ไม่มีคุณหรือว่าการที่คุณหันหลังให้กันไปแล้วกันมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขามองเห็นได้เลยว่าเขาพลาดโอกาสนี้อย่างแท้จริงนะคะ เป็นโอกาสที่เขาควรจะได้ตั้งแต่แรกแล้วถ้าเกิดว่าเขานี่มีความกล้าที่จะพูดความจริงในใจหรือบอกอะไรคุณไปในวันนั้นน่ะเขาจะได้โอกาสนั้นแน่ๆแต่ณตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาสูญสิ้นโอกาสนั้นไป กำลังคิดอยู่นะคะว่าจะเอายังไงให้ได้มีโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งเขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยแคร์เขาแล้วเนาะ การที่เขาทำอะไรลงไปหรือว่าสิ่งที่มันพลาดสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเขารับรู้ได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นส่วนใหญ่ส่วนเป้งๆที่เขานั่นแหละเป็นคนทำ แล้วการที่คุณจะดูไม่ค่อยแคร์เขาเท่าไหร่หรือว่าดูนิ่งๆกับเขาเนี่ยมันก็คงไม่แปลกนะคะมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาพลาดโอกาสเขานั่นแหละเป็นคนที่ทำลายโอกาสของตัวเอง ให้อีก2ใบแต่การที่แยกกันไปหรือว่าการที่ไม่ได้เจอกันหรือว่าการที่เขาไปเลือกสิ่งตรงนั้นน่ะ เขารู้ได้อย่างชัดเจนว่าเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขไม่ได้พอใจเลยการที่แยกกับคุณไปแล้วไม่ได้เห็นกันเนี่ย แยกกันไปแล้วยังไงแต่ใจมันอยู่ใกล้กันใจมันยังต้องการใจยังคิดถึงนะคะมันก็ยิ่งทำให้เขาทรมานนะการที่แยกคุณไปแล้วมันไม่ได้มีผลดีกับเขาเลยนะจากที่เขาคิดว่าเขาจะไปแล้วลืมคุณได้ไปแล้วมีความสุขเริ่มต้นครั้งใหม่นะคะเอามาอวดคนอื่นอวดโซเชียลอวดคุณอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่นะคะมันยิ่งทำให้เขามองเห็นความผิดพลาดของตัวเองเยอะ เยอะมากกว่าเดิมนะประมาณนี้นะคะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามากระต่ายโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ